ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ต้าพยายามมาตลอดแล้วก็ต้าทำทุกกิจกรรมอย่างเต็มที่จริงๆ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่วันนี้กรรมการเล็งเห็นแล้วว่าต้าเหมาะสมสำหรับตำแหน่งนางสาวไทยค่ะ
อืม
คิดว่าอะไรที่ทำให้เราได้มงกุฎนี้มา
ความตั้งใจในทุกๆกิจกรรมค่ะแล้วคืออย่างที่ต้าบอกตั้งแต่วันแรกต้ารู้สึกว่าต้าตรงกับบริบทเวทีนางสาวไทยในปีนี้มาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทูตวัฒนธรรมหรือเรื่องการศึกษาต้าสนใจเรื่องนี้แล้วก็ได้ลงมือทำจริงๆฉะนั้นดีใจค่ะดีใจมากจริงค่ะ
อืม ในความเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่แรกมีความกดดันหรือว่ายังไงบ้างไหมคะสำหรับรอบ final
ไม่เลยค่ะเอาตรงๆนะคะคือพี่ๆถามเยอะมากว่า
อืม อืม
กดดันไหมแต่สำหรับต้าคือต้ามาที่ต้าทำเพื่อตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นแล้วดีใจค่ะที่มีคนชอบเรามากขึ้นที่มีคนรักเรามากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราเก็บความรักนั้นไว้แล้วความกดดันเราก็ทิ้งไว้
อืม อืม ค่ะ
เราแค่ภูมิใจกับตัวเองอยากทำให้ทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะ
มีรอบไหนที่วันนี้ที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษไหมคะเดินหรือว่ารอบตอบคำถาม5-3อะไรอย่างงี้เออ
รอบ5คนอ่ะตื่นเต้นนิดนึงเพราะมันไม่มีช่วงพักเลยเหมือน
<chuckles>
มันประกาศด้วยความตื่นเต้นมีน้องที่แบบเหมือนลูกได้เข้ามาด้วยมีเพื่อนคนนู้นคนนี้เข้ามาด้วยมันมีความตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะแต่ว่าทุกรอบแบบมันดีมากอย่างโชว์เปิดสาวๆทุกคนตั้งใจมากบอกว่าไม่รู้ชอบกันหรือเปล่าแต่พวกหนูตั้งใจกันมากๆเลยนะคะแล้วก็ทุกๆรอบมันดีจริงๆค่ะตอนที่ใส่หูฟังอ่ะเปิดเพลงโอ้นางสาวไทยให้ฟังเลยค่ะ
ค่ะ อืม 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 <chuckles> เออหลายคนอยากรู้ <chuckles>
เปิดเพลงโอ้นางสาวไทยใช่ค่ะที่เปิดเป็นโชว์เปิดก็คืออยู่ในหูฟังแล้วหนูก็แบบขยับต้องขยับเพราะแบบไม่ได้ใช่ค่ะ
เออใช่ เออ เออ <chuckles> เออถ้าจะมีคนหลังจากนี้ได้รับตำแหน่งแล้วเนาะถ้ามันอาจจะมีคำวิจารณ์ว่านางสาวไทยแต่อาจจะหน้าฝรั่งหน้าลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกคนที่ มีความคิดอย่างงี้ยังไงบ้างลูกเออ
มีความรู้สึก แบบ
ก็ตั้งแต่วันแรกที่มาสมัครค่ะมันก็คือเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้าหวั่นเหมือนกันแต่ก็ต้าก็รู้สึกว่ามันมีคนข้างนอกนั้นที่อาจจะเป็นลูกครึ่งจีนลูกครึ่งแขกลูกครึ่งฝรั่งลูกครึ่งแอฟริกาในไทยที่ถูกคำพูดแบบนี้ว่าแบบไม่ใช่คนไทย
อืม ค่ะ จ้ะ
ต้ามาตรงนี้ต้าก็คือเป็นตัวแทนของคนเหล่านั้นด้วยว่า
อืม
ถ้าเกิดคุณเกิดและเติบโตในเมืองไทยคุณก็คือคนไทยคนหนึ่งค่ะ
อืมแต่หนูค่อนข้างจะแบบว่ามีความเป็นไทยในตัวเยอะมากๆเลยใช่ไหมลูกเออ
ใช่ค่ะคุณแม่ก็คือสอนด้วยวิถีไทยมาตลอดเลยค่ะตอนเด็กๆกินเขียดทอดค่ะ <laughs> แล้วก็
<chuckles>
คือแล้วคุณพ่ออ่ะคุณพ่อเป็นฝรั่งแต่คุณพ่อไม่ได้พยายามที่จะทำให้เราไปเติบโตที่เมืองนอกคุณพ่อก็คืออยากให้เราเติบโตที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะทุกอย่างที่
จ้ะ เออ
มันอยู่กับต้ามาตั้งแต่เด็กถึงตอนนี้อ่ะมันก็คือความเป็นไทยอะค่ะใช่ค่ะ
อืม อืม
ความเป็นนางสาวไทยอะค่ะคำว่านางสาวไทยมันคุณค่ากับความรู้สึกคุณค่ากับหนูยังไงบ้าง
มันเป็นคำที่ไม่รู้ว่าวันนี้ได้มีใครได้ดูคลิปหรือเปล่าแต่ว่าคุณแม่เคยแบบพูดหนูตอนเด็กๆเนาะจับขาต้าสองข้างแล้วก็พูดว่าขาตรงตรงเป็นนางสาวไทยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่
เออ
จากเด็กคนนั้นในวันนั้นมาอยู่บนเวทีนางสาวไทยในวันนี้แล้วก็ได้รับเกียรติที่สวมมงกุฎในตอนนี้ก็คือภูมิใจในตัวเองมากค่ะ
อืม
โอ๊ย ว่าจะไม่ร้องแล้วนะรอดมาได้ตั้งหลายคำถาม
<chuckles> เอออ่ะสำหรับตำสำหรับ
แล้วมีโอกา
อ่าพี่
สได้ เจอคุณพ่อคุณแม่หรือยังหลังได้ตำแหน่ง
อืม
เดี๋ยวต้องโทรหาค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวต้องโทรหา
เออ
เอาไหมท่อนนี้ไหม
ท่านติดตามอยู่ที่ท่านติดตามอยู่ที่บ้าน
อะไรนะคะ แม่ติดตามอยู่ที่บ้านจริงๆคุณแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกสื่ออยู่แล้วค่ะแล้วก็ เราก็ไม่กดดันเขาเนาะอะไรเงี้ยก็ให้เขาดูอยู่ที่บ้านบอกแม่ไว้ว่าอย่าหัวใจวายนะเขานั่งอยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีเพื่อนๆแม่รับรองว่าตอนนี้แม่รับโทรศัพท์ไม่หยุดเลยแบบลูกสาวมงลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออค่ะสำหรับเส้น
ตอนนี้ตำแหน่งนี้เป็นของเราแล้วอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่กับคุณพ่อบ้าง เหมือนฝันคุณแม่ก็เป็นจริงด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็หวังว่าคุณแม่จะภูมิใจค่ะ
อืมค่ะ
คุณพ่อต้องโทรหาอีกทีนึงตอนนี้วันนี้เขาอยู่อเมริกาเดี๋ยวต้องดูเวลาอีกทีนึง
เออ จ้ะสำหรับเส้นทางนางงามก็ต่อสู้มาเยอะวันนี้สำเร็จสูงที่สุดแล้วแหละในประเทศไทยภาคภูมิใจกับมันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ภาคภูมิใจกับมันมากเลยค่ะอย่างที่บอกว่า เราอะตั้งใจมาเวทีนี้เพื่อบริบทของมันจริงๆต้าอยากจะโฟกัสเรื่องการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วมงกุฎอันเนี้ยต้าจะและตำแหน่งนี้ต้าจะทำมันอย่างเต็มที่มากที่สุดค่ะ
อืม อืมค่ะเมื่อกี้ตอบคำถามรอบ3คนสุดท้ายว่าจะไลฟ์สดทั้งปีเลยเออเป็น
ค่ะ ไม่ใช่แค่ไลฟ์สดอย่างมีกับสปอนเซอร์หลายคนก็จะเดินทางทั่วประเทศค่ะเมื่อกี้มีคุยกับทาง
เออ อืม
Bitkub ก็จะมีการสอนวิชาหุ้นซึ่งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วหนูก็อยากให้เด็กๆได้เรียนด้วย
อาๆ เออ เออ
มีพี่ๆจากอำนาจเจริญที่กลับไปแน่นอนนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
คือจริงๆทำทุกอย่างจริงๆเพราะว่า
อืมจริงๆก็แสดงว่าพร้อมกับตำแหน่งทั่วประเทศทำทุกอย่าง
พร้ อมกับตำแหน่งนี้มากค่ะตั้งใจที่จะทำงานมากก็ไม่อยากให้มองว่านางงามก็คือแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่จะมาเดินบนเวทีแต่ต้าตั้งใจที่รับตำแหน่งนี้เพื่อมาทำงานให้กับประเทศจริงๆค่ะ
อา อืมอานิต้าพูดถึงขอบคุณแฟนนางงามสำหรับการค่ะเพราะว่าทุกคนกำลังใจทุกๆอย่างเลยเนาะ
ใช่แฟนนางงาม เอาจริงๆวันแรกอะมันกระแสมันก็ดีเนาะแต่เราก็ไม่คิดว่าอย่างวัน prelim เมื่อวานนี้มันจะดีขนาดนี้ มีเวลาเลื่อน feed Facebook ไม่ได้เยอะค่ะแต่ทุกอันก็คือมีแต่รูปหนูเด้งขึ้นมาคอมเมนต์เด้งขึ้นมาแบบเยอะมากๆอ่านไม่หมดเลยแล้วคือเราดีใจมากๆที่คนเห็นแบบชื่นชอบในตัวเราเนาะเพราะเราก็ประกวดมาหลายเวทีแล้วก็เราพยายามทุกที่จริงๆดีใจที่ความพยายามนั้นมันเห็นผลแล้วอะแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็ฝากติดตามนิต้ามานิตาดวงคำ farmer คนนี้นะคะในฐานะนางสาวไทยด้วยค่ะ